สวัสดีค่ะ เราจะมาทำรายการเพิ่มเงินในงวดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะคลิกไปที่เงินเพิ่มค่ะ เลือกไปที่บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่น แล้วก็โบนัสนะคะ วันตั้งแต่วันที่ก็คือตามที่โจทย์บอกมานะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะเริ่มที่เดือนหนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสอง สองห้าห้าแปดค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง สองห้าห้าแปดค่ะ ดังนั้นจึงกดโอเคค่ะ กดเพิ่มนะคะ โดยเงินเพิ่มจะมีอยู่สามคนนะคะ แต่ว่าคนแรกนางสาวสุขใจเก่งมากจะยังไม่มีเบี้ยขยันนะคะ ดังนั้นจึงข้ามไปที่นายดีจริงแน่นอนนะคะ หากไม่ทราบรหัสพนักงานนะคะ ก็กดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้เราจะเลือกนายดีจริงแน่นอนนะคะ Enter เลือกค่ะ วันที่ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนสอง ปี สองห้าห้าแปด ค่ะประเภทเงินเพิ่มนะคะ หากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาในที่นี้โจทย์บอกมาว่าเป็นเบี้ยขยันนะคะ กดเลือกได้เลยค่ะ จำนวนเงินนะคะ ตามที่โจทย์บอกมาคือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดังนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ มาคนที่สองนะคะ คือนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะหากเราไม่ทราบรหัสจุดกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้ กดเลือกและกด Enter เลือกได้เลยค่ะ วันที่คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนสอง ปี ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาในที่นี้คือเบี้ยขยันเช่นกันนะคะ กดเลือกค่ะ จำนวนเงินตามที่โจทย์บอกมานะคะ คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ และบันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กดออกค่ะ เพราะว่าจากโจทย์บอกมาว่ามีเพียงแค่สองคนนะคะ เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ